มักปลานี่ ว่าแม่นนี่เหมียวต้อง ไอ้ไข่แบบขาสั่นไอ้ไข่ที่ตัวเหมียวเนี่ย
ให้เต็มตัวตัวเนาะ
นี่ละมื้อนี้สิสูบปลา
โอ้ย
โอ้ย
เอาฟ้าฟ้าฟ้าเตรียมตัวลงเลย
เตรียมตัว ลงเลย ดีนะน้ำหน่อยนี่ โอ้โชคดีน้ำหน่อย สิมีบ่บุป่า มีบ่ละแนวนี่
เดี๋ยว ไปเงียบ
ระวังเด้อ
ไปไปมาถึง
เรื่องว่ะ ผมไม่เก่ง เต็มลำ เดี๋ยวปมือกดไปน้ำก็ได้น้ำตอบ บ่อยู่นี่
มีในห้องเนาะ
อะไรเว้ย
มาตัวไม่บอก
หนู มีหนูออกมาเดี๋ยว
เฮ้ย
หนู
ไป
ออกไปแล้วฝุ่นไปหอดฝุ่นละฝุ่น
มันหมูป่ะ
นะหามจะเยอะดึง เดี๋ยวให้ตีมาเฮ็ด มาแล้วมาแล้ว นะฮะมันติดเปียกตีเปียกเปียกเปียก สู่ป่าพี่น้องเอ้ยป่านี้14 เมษา ตั้งเครื่องท่านใดอยู่มาหาว สำรวจ เดี๋ยวถ่าอันนี้ก่อนถ่าคู่ก่อน ไป
กับ2 โลเลยโล7โล8อยู่เด้
ยังล่ะ
นี่ละ
ปลาข้อป่ะ
นี่ไอ้ตัวได้แมวไอ้มันได้คือสอบป้อมรถ นั่น
ปลาตัวใหญ่ตัวเนี้ย ว้าย โอ้
ไงได้แมวนี่ปลานี่ไงหลายตัวเติบอยู่
ปลา
ปลาพยายามไหลเลย
โอ้
ไปเลี้ยงออกมาแล้ว
พุ่น
เลี้ยงมัน เอ้าหลายโลเด้นี่ ทุกปีมันมีตัวใหญ่มาดีเลย
หลายอยู่บ่ล่ะ
สวบบ่อยู่กูมา500อยู่แล้วมา5
ไหนล่ะ
ดูว่าเนี่ย
ไหนบักใดมันใหญ่ๆ โอ้
ซอยมักวัดตรงนี้ซอย
นี่ตัวซ้ำนี่แหละ
มาหาแนวใส่มา
พูดแล้วสีอยู่ใส่เนี้ยใส่น่ะ นะคะมีคู่อีกปะ
อ้าวไงเลย ไล่จับไล่ไป
มึงมามึงมามึงมา
ไล่จับ
ไปหาน้ำ
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย มันสิออกบ่น่ะห่างน้ำหน่อยๆนึง บ่ออกหรอมั้ง อยู่ใต้เรือมีบ่ไอ้หลอด
น้ำในคลองมันไหลปล่อยออกมัน
ว้าย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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 สีสีสี ได้พี่พี่พี่ พูดนะพูดนะพูดนะ โอ้ยมึงถือเรือทับคอซะเนาะ ฮะ
ตายเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวมึงตายเด้ โอ้ย
เอา
ว้าย เอา ไปครับจับไปเลยจ้า
อะไรแล้วละลงว่าอะไรหรอก
เดี๋ยวลงไปได้แล้ว
บ่มีว่าไปลงน้ำที่
ใต้ท้องเรือบ่
เนี่ยหนึ่ง
ใสใส
นี่พอ
ไม่รอดอ่ะมันไหล
ไม่หรอก สองตัวสามตัวด้วยเนี่ย
ไปยังล่ะ
บัว โอ้เป็นคนมาดูบัตรเนี่ยอย่าเด้อ
หันละ ไม่รอด
โอ้นั่นเดนั่นเดไปแล้ว
หลายอยู่หลายอยู่ มีห้าตัวมีปลาดุกแล้วมีพวกกลาง
วางเรื่องไว้บักเรื่องเลย
ปลาดุกระวังปลาดุกเอาแพ้เขียวไปใส่เอาโอ้ยคุณน่ะออกไปแล้วฮะออกไปแล้วจ้ะคุณเอาไป มุ่งหน้าไปหาหน้าห้างละบานนี้ โอ้ ตัวใหญ่เว้ย เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
บ่รอดดอกอายุบ่ลบเลย
เนี่ย
ที่ท้องของเขา
หายทอกัน ทอยังหลายทอยังหลาย
คุณเทือมันลมก็นี่บ่
เว้ยยังเขามีกันไงวัดสูบเขาคำเดียว
นี่เขาไงแต่พอไป
ปลาข้อใหญ่บ่
เอาขึ้นมาได้
ไอ้หลอดยกซอย
มันจมเครื่องนึง
จมมา
นะหำเราบ่ปิดเราบอกว่าเอาไว้หั่น เราบอกว่าเอาไว้หั่นเราว่าบ่ปิด
หลายเนาะหลายนี่
ว้าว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 
ครับ
อู้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs>
ไอ้ปลาคอ
นะฮะเราบ่ปิดได้ละแล้วว่า
บ่ปิดบ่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 
เราบ่ปิดเครื่องนะห้างบ่เป็นหยัง
โอ้ยคุ้มค่าก็สารจอยมึงเลย
บ่สูบ่สู บ่สู
ทุกว่าสู
โอ้ยปากมือเจ็บเลยเลย
มันก็เกี่ยวกับมันปวดนี่นะ
ใจไอ้หลอดเจ้าจับปลาดุกอ้าปลาดุกเอ้ย
สูเองคน
อุ้ย ไม่พอกับกระดูกสัน
ลูกไหนวะเจ้ย ต่ำ นั่นเลย
เออปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เอามืองุมหัวเลย งุมหัวลง
ว้ายบ่กล้าเด้นั่น
เสร็จก็หวาน มันเรียบร้อยเลย นี่เป็นโลอยู่2 โล เยอะเลย
บ้า
ทั้งร้อยยอม
มันสิงัดได้บ่ล่ะ
เอาหวานติดมือนี่ป่าพี่แกนี่พี่หำก็ต้องมายกคน มันยกได้น้ำกันเขาเรียก
ความหนามันเอาบ่ ระวังตะปูพวกตะปงตะปูเด้อ
ไอ้เดี๋ยว ยับอีกแล้ว
ได้บ่ล่ะมันสิได้บ่
เอามาครับ พอแล้ว พอไหนไปเลย
แม่นติเดี๋ยวนี้
อะไร
เอา
ปล่อย
ปลาติดอยู่ในเรือก็มีไปอย่างปลาขาว
ปลาเลี้ยเลย
ปลาเรือ
ต้องมีไงครับ
โอ้ย
ใส่ใส่อยู่ใส่
เบาเบา
เอา โอ้ยตัวนึงนี่หรอ
เอา
มาดูประคองเนี่ย
พอ
เอาขึ้นมายัง
ครับลุกเด้ ผมค่อยๆ
ปลาดุกต้องระวังเป็นพิเศษ
ทำไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเสาออกไป ก็ออกไปนี่แล้วเอา
ออก
งัดเสร็จแล้ววะเนี่ย
ว้าย ว้ายคุณน่ะเสียงป่า
เอาไปแล้ว
โอ้ไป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  คุณนะ
ว่ามันออกมาบัดจับออกบัด เอาเดี๋ยวได้ของเอาแค่
นั่นแหละมันอยู่หันละสองตัวอยู่หันละ
เออหันละ
แค่หัวกะโหลก
ระวัง
ของหัน ตายไปเนี่ยตายไปล่าง
ปลาบ่น้อยเนาะ
ไว้
ไอ้รอดปลาหรือเป็นไม้นะ
ตายข้างโค้งดิ
ปลาจ้ะ
ตายไปมาดีๆลูก
ล้างสระ หมดแล้วมั้ง
ลงหมดแล้ว ก็ลงทุกที ก็ข้างเลย ข้างแล้ว
ออกแล้ว
ข้าวเปล่าแล้ว
12 12 12เราไปเท